You're not gonna get away with this any longer!
ต่อกันเลยครับผมกับ เอ่อ ตอนที่เท่าไหร่วะลืม
Finally, your true form!
อัดอัดไปอยู่ดี ลืมเฉยนะ
Now things are starting to get interesting.
ตอนนี้โกฮังก็เข้าสู่ซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สองแล้วนะ เจอกับเซลจูเนียร์
I knew it.
ไอจิ๋วมึงรีบไปเถอะพี่รีบ พี่รีบเว้ยน้อง
That's Gohan? No way.
พี่รีบไปน้อง ขอโทษทีไม่อยากสู้ เอ้า เหลือเท่าติ่งหมามึงยังไม่ยอมอีกเหรอ นี่แน่
That's what you get, Cell.
เอาซะ จบไวครับ จบไวแน่นอน
Incredible. What happened to him? That be what Goku was talking about?
มึงก็อยู่ซะหน้าสุดเลยนะ กลัวมองไม่เห็นเหรอฮะ ตายอีกตัวครับผม กี่ตัววะ ไม่ได้นับเลย เอาตัวพ่อมันมา
Don't get carried away, kid.
จัดการ ลูกเซลล์ไปหมดแล้ว
You mean that tiny brain of yours lets you think that you can beat me?
ครับผมเหลือแต่ตัว พ่อมัน
I don't think I can. I know I can!
จะเอาชนะยังไงล่ะนี่
Impressive. Now it's my turn. Witness the awesome power of perfection!
ตอนนี้โกฮังเป็น ซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สองแล้วนะครับผมดูจากตอนนี้นะ แปลงร่างเป็นขั้นสองไปแล้ว
So, Cell's finally going to find his full power, huh?
แต่ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นขอก่อนเลยแล้วกันมา
It's like the whole earth is shaking! What amazing power!
There is no escape.
อือหือ
How you like that?
ไกลเกิน
This is me I'm serious.
So?
มา
Now!
I won't let you get away with this!
อยู่ใกล้ๆนี่แหละโดนเลยมา ไม่ยอมหรอก
What? That's all you got?
เลือดมึง
How disappointing.
เลือดมึงต้องลดเยอะกว่ากูอ่ะ
It can't be!
The enemy is weakened.
อืม
This is your chance!
กูไม่ยอมมึงหรอก
You've done it.
You defeated me!
มึงจะเอาไงกับกูอะไอ้เซล
But this
มึงอะเก่ง เกินฮะโกงด้วยพลังมึงอะ
is another matter. How would you like a little Kamehameha?
โอ้โหพลังขึ้นเต่า หลบทันไหมเนี่ยหลบได้ไหมเนี่ย
If you dodge it, the Earth will be destroyed! Take it all, punk! It's over.
The enemy is weak.
มา
This is your chance.
ปันปัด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 
Be
เรียบร้อยครับ
I have a bad feeling about this.
เรียบร้อยครับ
No way I'm gonna lose.
โอ้โห
I won't let you get away with this.
มากูไม่ยอมมึงเลยเซล
It's no good. At this rate, you're done for.
ยังไงทีเดียวก็ตายแล้วกลัวให้ตายเลย ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว กระทรงกระตีนอะไรวะโถมึงอะสู้ยาก
This is getting dull. You're through now.
ยังไงล่ะ
Darn it! Darn it!
มันยังไม่จบแค่นั้นหรอกเว้ยเรื่องมึงดิยังไม่จบนะต่อกันตอนหน้า